CPU I have CPU เอ้
Baby.
สัตว์ เอ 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 ฮะ ปัง I have CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have ชุดนงชุดหนาวชุดคอมประกอบ I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have CPU I have CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have ชุดนงชุดหนาวชุดคอมประกอบ I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have CPU I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา 8 ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมึงมาแล้วจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have ชุดนงชุดหนาวชุด
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์ iHAVECPU ส่งประมาณ 80 ตามปกติแล้วกันนะครับ เครื่องพร้อมจอนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อาจจะมีบางส่วนนี่คือเครื่องพร้อมจอที่ลูกค้าเลือกที่จะสั่งซื้อผ่าน iHAVECPU แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบโดยตรงคือการโอนเงินเข้าบริษัททั้งหมด แต่ถ้าสมมุติว่าผ่าน Shopee ผ่าน Lazada ก็อยู่กองนั้น เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ เครื่องเดียวๆนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเห็นไหมฮะ กล่อง power กล่องการ์ดจอ กล่องเมนบอร์ด RAM CPU storage จะอยู่ข้างในนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ เครื่องพร้อมจอเครื่องไอ้กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างทั้งหมดของใหม่หมดประกัน 3 ปีเต็มโซน Shopee จะอยู่โซนนี้นะครับ ถ้าโซน Shopee จะอยู่โซนนี้นั่นเอง อย่างนี้ฮะ Lazada ตรงนู้นอันนั้นคือนครนายกนะครับ อันนั้นคือนครนายก วิธีการส่งอาจจะมีวิธีการส่งที่แตกต่างกัน แต่ที่สำคัญคือ อยู่ภายใต้มาตรฐานเดียวกันคือประกอบโดย iHAVECPU จัดส่งโดย iHAVECPU แล้วก็ดูแลบริการหลังการขายโดย iHAVECPU ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งซื้อผ่านช่องทางไหน มาตรฐานเดียวกันหมดทุกเรื่องนะครับจะต่างกันแค่วิธีการจัดส่งจาก Mercular ก็เช่นกันนะครับใครอยากซื้อสามารถที่จะผ่อนชำระผ่าน Mercular ผ่อนผ่าน Lazada ผ่อนผ่าน Shopee ถ้าคุณมีโค้ดส่วนลด หรือว่าใครอยากที่จะโอนเต็ม โน่นนี่นั่น ทักแฟนเพจ iHAVECPU ก็คือแฟนเพจที่ผมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ได้เลย รวมถึงอยากดูข้อมูลเพิ่มเติม อยากดูความรู้ อยากดูบทความ อยากดูอะไรต่างๆนานาดูได้ที่แฟนเพจ อยากดูที่ผมเคย test ดูได้ที่ YouTube iHAVECPU เรียกได้ว่าก็คือมีครบทุกอย่างทั้ง Instagram ทั้ง TikTok Twitter Blockdit มีทั้งหมดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับ วันนี้มี 5 เครื่องในการที่จะ ให้ทุกคนได้ดู ซึ่งมันจะผสมผสานกันไปนะครับใน 5 เครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องขาวก่อนนะครับ เครื่องขาวก่อน มีข้าวด้วยนะครับ ลูกค้าขอข้าว1ถุงด้วยนะครับ ไม่เป็นไรฮะไม่มีปัญหาครับ อันนี้ลูกค้าขอซื้อข้าวด้วย ประมาณ 90 นะครับ 90K นะครับ 90K มาในแนวโทนสีขาวทั้งหมด อันนี้ขออนุญาตรอสายถักสีขาวฟ้า แต่ถ้าสายถักสีขาวฟ้ามาปุ๊บ ก็จะรีบใส่ให้ แต่ว่านี่ผมขอมาไลฟ์ก่อน ดังนั้นเครื่องนี้จะสวยกว่าเดิมอีก ถ้าเขามีสายถัก สีขาวฟ้าเข้ามา เพราะว่าโทนแล้วเขาจะเอาให้เป็นสีขาวฟ้า จะมี 24 pin 8 pin 8 pin การ์ดจอ 8 pin CPU เนี่ยให้เป็นขาวฟ้าทั้งหมด CPU เป็นตัวไหนครับ CPU เป็นตัวที่แรงที่สุดของ LGA 1200ณเวลานี้คือ Intel Core i9 ครับ Turbo 5.1 GHz Intel Core i9 11900K เป็นตัว Core Unlock คือไม่ล็อกตัวคูณนั่นเอง คราวนี้ เมื่อล็อกตัวคูณเสร็จแล้วปุ๊บ ด้วยความที่มันเป็นโทนสีขาวนะครับ จะเป็นเมนบอร์ดเป็น ROG Strix Z590A Gaming สังเกตดูนี่คือ Z590A Strix มีอยู่รุ่นเดียวชิปเซ็ต Z590 ที่เป็นสีเงิน คือจะเป็นตัวลงท้ายด้วย A Z590A พอเป็น Strix F หรือว่าเป็น Maximus จะเป็นดำทั้งหมดดำแดงทั้งหมดแต่นี่คือขาว คือสีเงินนั่นเอง คล้ายๆ Steel Regent แต่โหดกว่าเยอะนะครับ ภาค Heat Sink ภาคระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟ 16 เฟส M.2 Armor ระบบระบายความร้อนแบบ Passive ใส่ M.2 ได้เยอะ อันนั้นคือเรื่องปกติของ ROG Strix อยู่แล้วนะครับ นี่คือ ROG Strix Z590 Z590A Gaming ไม่จบมีคำว่า Wi-Fi อีก Wi-Fi ก็คือมี Wi-Fi มาให้แบบ build Wi-Fi มาบนบอร์ดให้ Wi-Fi 6E ผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็น Z590 ตรงนี้นะครับ คราวนี้จุดอื่นที่มันขาวมีอะไรอีกครับ การ์ดจอเป็น Leadtek ตัว Hurricane GeForce RTX 3060 192 บิต RAM 12 กิกจาก Leadtek PCB บีสั้นแค่นี้ แต่ว่ายาวออกไปคือ ไม่ใช่ส่วนต่อขยายนะ เป็นแบบ Heatsink ที่คอยช่วยระบายความร้อน คือแผ่ออกมาเพื่อช่วยในการระบายความร้อนที่การ์ดจอ มันอาจจะร้อนพอสมไม่ร้อน 3060 ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่พอออกมาให้ปุ๊บให้การ์ดมันยาวขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนด้วยดังนั้นเนี่ย heat pipe เนี่ยจะยื่นออกมานะครับแล้วนี่ก็มีแผงฟินของ heat pipe ฟินของอลูมิเนียมที่ระบายความร้อน heat pipe นะครับสองพัดลมระบายความร้อน มีอะไรที่ขาวอีกครับแรม Corsair 2 แถวความจุรวมทั้งหมด 32 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL Storage Corsair ตัวหลักนะครับ M.2 NVMe เป็นของ Corsair MP 600 ตัวนี้ PCIe Gen 4 ฮะ Read 4950 แล้วก็มีตัว Storage ที่เป็นตัวsecondary หรือว่าตัวสำรองอีก 480 กิกนะครับจาก WD Green ขาวอย่างอื่นมีอีกไหม ขาวพัดลมตัวนี้ 1 2 3 ตัวนี้จาก Cooler Master Single Flow 120 ARGB เป็น 3 in 1 แล้วก็ให้กล่อง control มาด้วยนะครับ มันสามารถ sync กับเมนบอร์ดได้หมด ASUS Aura Sync ASRock Polychrome Sync MSI Mystic Light Sync เป็น RGB อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้านบน 2 ตัวคอยเอาความร้อนขึ้นข้างบน ด้านหลัง 1 ตัวเอาความร้อนออกทางนี้ปึ๊บเข้าไป อะไรขาวอีกเคส Lian Li Mech 2 นะครับเคส Lian Li Mech 2 พัดลม 3 ตัวในการที่จะระบายความร้อนตรงนี้ให้มาเรียบร้อยแล้วก็ตัวชุดน้ำระบบปิดเป็นของ Lian Li ตัว Galahad ตัว All in One 360 RGB ตรงนี้สีไว้อย่างนี้นะครับ เป็นหม้อน้ำของ Lian Li ชุดน้ำ Lian Li เย็นนะครับรับประกันว่าเย็นตรงนี้เป็นแม่เหล็กเราสามารถที่จะแกะได้โชว์โลโก้ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นแม่เหล็ก เราจะโชว์อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะปิดอย่างนี้ก็ได้ได้หมดนั่นเองนะนั่นนะเครื่องนี้คือเป็น Lian Li Family คือเคส Lian Li ชุดน้ำ Lian Li ข้างล่างเป็นสามารถที่จะเปิดได้เห็นไหมครับ จะเห็น power supply TR2 S Series จาก Thermaltake TR2 S Series 750 วัตต์ 80 plus ตัวนี้ติด Drive Bay 3 อันสามารถจะติด hard disk เพิ่มเติมได้หลักๆ คือมีประมาณนี้ Windows 10 Pro แท้นะครับประมาณ 90,000 ประมาณ 90,000 หรือถ้าไม่เอา Windows ประมาณ 80,000 กว่าบาท คราวนี้ดำเสร็จแล้วผมขอไปขาวขาวหมดแล้วเรามาดูจุดที่มัน contrast กับมันบ้างคือจุดที่ตรงข้ามกับขาวคือสีดำนะครับ สีดำเนี่ยเมื่อกี้เป็น Lian Li Family ชุดน้ำ Lian Li เคส Lian Li อันนี้เรากลับมาเป็นตัวเคส NZXT แล้วก็ชุดน้ำ NZXT กันบ้างนะครับ นี่คือ NZXT Family คือทั้งเคสและชุดน้ำเป็น NZ ทั้งหมด ตัวเคสเป็น NZXT H510 H510 ตัว matte ก็ว่าสวยแล้ว คือเป็นตัวหน้าเรียบ แต่ว่าตัวนี้คือตัว Elite นั่นเอง ตัว Elite จะมี 2 พัดลมระบายความร้อนด้านหน้าอย่างนี้ แล้วตัวนี้เป็น Temper Glass นะครับ พัดลม 140 มม ไฟจะไม่สว่างมาก สามารถที่จะใช้โปรแกรมของตัว NZXT ในการปรับไฟได้ ชุดน้ำจะเป็น NZXT เหมือนกันนะครับ คือ NZXT Kraken X63 ตัวนี้จะเป็นหม้อน้ำ2ตอนเท่านั้นนะครับ หม้อน้ำ2ตอนเท่านั้น แต่ว่าขนาดของพัดลมนั้นมันคือขนาด 280 มม ซึ่งหมายความว่าพัดลมนั้นเป็น 140 มม 2 ตัว ตรงนี้ตัวบล็อกเป็นมาตรฐานอยู่แล้วคือ NZXT ไม่มีจอ ถ้ามีจอจะเป็น Z นำหน้าคือ Z63 Z73 แต่นี่คือ X63 นะครับ หมุนได้ตามโลโก้ตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไป CPU i5 10400F ตัวปกติ i5 10400F ดังนั้นเครื่องนี้ประมาณ 50,000 50,000 แต่เขาเพิ่มเคสเพิ่มชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าตัดลงไปอาจจะไม่ถึง 40,000 ถ้าเราใช้แบบปกติแบบพื้นฐานอะไรอย่างนี้นะครับ i5 10400F ระบายความร้อนว่า NZXT X63 เมนบอร์ดเป็น Aorus B450M Aorus Elite นะครับ RAM 16 GB จาก Corsair Vengeance RGB Pro SL ผมมี RT RS มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ไฟจาก Corsair 10 เมตรตรงนี้ เป็นแบบสีดำ Dual Channel นะครับ 16 GB Dual Channel Bus 3,600 MHz เปิด XMP ให้เรียบร้อย การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce RTX 2060 RAM 6 GB 192 บิต ผมเคยทดสอบไปแล้วนะครับ ก็คือ Full HD เนี่ยได้หมดนะครับ ได้หมด เพราะว่า supply จ่ายไฟให้กับ 2060 เป็น Antec Atom B650 650 วัตต์ 80 plus bronze นั่นเอง WD Blue SN550 นะครับ ขนาด 500 กิก Read Speed ตรงนี้ 2,400 เมกนั่นเองนะครับ ตัวนี้เคสสวยครับ NZXT H510 เหมาะสำหรับคนชอบความเรียบ แล้วก็ sink ชุดน้ำเป็น NZXT เหมือนกัน นี่คือ NZXT Family นะครับ นี่คือ NZXT Family ที่จริงแล้วมาถึงเคสอีกเคสหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นเคส Tower 100 Tower 100เนี่ยจะเป็นเคสที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นขนาด ITX และสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่าย และในการดีไซน์ของมันมีคนบอกว่าเหมือนตู้คีบตุ๊กตา แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นเคสนะครับ มันจะเป็นแบบแนวตั้งขึ้นไป เห็นไหมฮะ แนวตั้ง เนี่ยจะอุ้มแค่นี้ประมาณนี้ สวย เนี่ยเล็กมากนะครับ เพราะว่าใช้เมนบอร์ดขนาด ITX ITX คือเมนบอร์ดของ ASRock ตัว Phantom One B450 ตัว Gaming ITX AC ซึ่งเขาจะมีพอร์ตเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างครบนะครับ ค่อนข้างครบ CPU เป็น AMD Ryzen 5 5600X ครับ 6 Core 12 Thread 4.6 GHz Max Boost เป็นตัวที่แรงที่สุดของ AMD ณเวลานี้ เมนบอร์ดผมบอกไปแล้ว คือตัวขนาด ITX RAM เป็น Thermaltake ครับ TUF RAM RGB เป็นสีฟ้า สีฟ้านี่เหมือนอะไร เหมือนเคสเลยฮะ RAM 16 GB bus 3,600 MHz แล้วตัว RAM นั้นเป็นสีเดียวกับตัวเคส สีเดียวกัน อย่างนี้ นะครับ เคสเป็นสีฟ้า อมอะไรดีวะเนี่ย อมเขียวเหรอ ฟ้าแล้วกันเนาะเคสเป็นสีฟ้าแหละนะครับ แล้วก็ตัวแรมตรงนี้เห็นไหมฮะ จะเป็น RGB แล้วก็แรมสีฟ้า อย่างนี้สวยงามนะครับ ชุดน้ำปิด 1 ตอนของ ID Cooling Frost 4X 120 ชุดน้ำปิด 1 ตอนจาก ID Cooling ครับ พัดลม 120 มม ตัวนี้ระบายความร้อน เพราะว่ามันใส่ 2 ตอนไม่ได้ ใส่ได้แค่นี้นะครับ กระจกนิรภัย 3 ด้าน ตึบตึบตึบการ์ดจอ 3060 ครับ จาก XLR8 GeForce RTX 3060 RAM 12 GB ครับ 192 บิต ตรงนี้ ด้านบนถามว่าเอ้าพี่เปาแล้วพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ไหน ทุกอย่างจะถูก upside down คืออยู่ด้านบนตลอด ตรงนี้ผมสามารถที่จะ กดตรงนี้ปุ๊บเข้าไป แล้วเราก็แกะมันออกมา มันมีจุดล็อก 2 อัน ตรงนี้ มันจะมีพัดลม 1 ตัวในการที่จะระบายความร้อนข้างบนขึ้นไป พอเชื่อมต่อการ์ดจอจะอยู่โซนนี้ เห็นไหมฮะ Display Port HDMI Display Port ทั้งหมด Wi-Fi ที่ผมบอกไปนะครับ Sound LAN USB Type C Type C 3.1 HDMI Display Port ทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เห็นไหมครับ เชื่อมต่อจากข้างบนแทน นี่ แต่เราไม่ใช้แล้วก็ปิดมันไว้ ดังนั้นทุกอย่างจะเชื่อมต่อเสียบจอ USB เมาส์อะไรเสียบจากข้างบนทั้งหมดอย่างนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค นี่คือเคส Thermaltake Tower 100 ประกอบได้อย่างนี้ได้สวย แต่ชุดน้ำเปิดน่าจะ โอ้ถ้าชุดน้ำเปิดนี่จะยากครับ ยากมาก ๆ แต่ทำได้ครับ ถ้าจะทำจริง ๆ ไม่ติดนะ รวมถึง ถ้าเป็น Be Quiet Family ล่ะนะครับ ถ้าเป็น Be Quiet Family ตัวนี้ 70,000 นะครับ 70,000 จะเป็น Be Quiet Family คือ ชุดลมกับตัวเคสจะเป็น Be Quiet ทั้งหมด นี่คือ sink ลมนะครับ เคสเป็น Be Quiet ตัว Pure Base 500 ตัวเริ่มต้นของตัว Be Quiet ขึ้นชื่อในเรื่องความเรียบร้อยอยู่แล้ว Be Quiet เนี่ยจะสไตล์ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆ NZXT คือเด่นในเรื่องของความเงียบและความดำนั่นเองนะครับ Be Quiet Pure Base 500 ชุดลมเป็นของ Be Quiet Pure Rock 2 ใครอยากอัปเกรด sink ลมในราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับ Be Quiet Pure Rock 2 ตรงนี้สีดำนะครับ Quiet and Effective Cooling ก็คือเย็นด้วยเงียบด้วยนั่นเอง พัดลมไม่ติดแรมนะ นี่คือพัดลมขนาด 120 มม heat pipe 4 เส้น 120 มม แรมไม่ติดนะครับ เพราะใส่เต็มๆ 32 กิกที่บัส 2666 จาก OC PC X2 Dual Kit ตรงนี้ ใส่ปุ๊บเข้าไป Dual Channel 4 แถว การ์ดจอเป็น 3060 จาก Galax ตัว One Click OC Mainboard Gigabyte X570 UD เครื่องนี้ 70,000 นะครับ 70,000 ตัว CPU จะเป็น AMD Ryzen 9 5900X 12 Core 24 Thread ใครบางคนที่กลัวน้ำก็สามารถที่ใช้ Be Quiet ตัว Pure Rock 2 ในการที่จะระบายความร้อนด้วยพัดลม 1 ตัว 120 มม Power Supply Thermaltake TR2S Series 750 วัตต์ 80 plus Storage เป็น Seagate Barracuda Q5 SSD ขนาด 500 GB Read Write 2,300 จบเรียบร้อย ไม่มีไฟ RGB สักจุด จริงไม่มี เพราะตัวนี้การ์ดจอก็ไม่มีไฟ RGB นะครับ เรียบๆ ง่ายๆ เป็น sink ลม หรือว่า จะเล่นเคสใหญ่กว่านั้นก็ได้ ตอนนี้Corsair 4000D หมดนะครับกำลังสั่งเข้ามา แต่ว่าถ้าใครรอไม่ไหวอาจจะอัปเกรดไปเป็น Corsair 5000D ก็ได้ นี่คือ Corsair 5000D ตัว Airflow นะครับ Corsair 5000D ตัว Airflow จะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นรูอย่างนี้พัดลม 1 ตัวระบายความร้อนสามารถที่จะเพิ่มพัดลมได้นะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพิ่มได้หมด ตรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้แล้วก็ติดหม้อน้ำได้ หรือว่าจะติดพัดลมเพิ่มให้มันดันไปข้างหลังอย่างนั้นได้นะครับ ตัว CPU ตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ย53 นะครับ ประมาณ 53 มันจะไปหนักตรงเคสนะครับ CPU เป็น Intel Core i7 11 700 KF 5.0 GHz Turbo 8 Core 16 Thread ระบายความร้อนด้วยอะไร อันนี้ตัวนี้คือ Pure Rock Slim 2 เอาอยู่นะครับ Pure Rock Slim 2 นี่คือตัวราคาเพียง 890 ได้ heat pipe 3 เส้นพร้อมพัดลมขนาด 90 มิลลิเมตร heat pipe ยิ่งเยอะยิ่งดี Surface heat sink ยิ่งใหญ่ยิ่งดี พัดลมยิ่งใหญ่ยิ่งดี ยิ่งระบายความร้อนได้เร็วได้ไวอะไรอย่างนี้นะครับเมนบอร์ด Gigabyte Z590 UD เหมือนเดิมครับ เครื่องนี้ไม่มีไฟ RGB อีกแล้วนะครับ ไม่มีไฟ RGB RAM OCPC X2 Dual Kit ตรงนี้ขนาด 16 GB 2666 การ์ดจอเป็น Galax One Click OC GeForce GTX 1660 Super สถาปัตยกรรม Turing นะครับสถาปัตยกรรม Turing ตรงนี้เรียบร้อย SSD 480 GB ครับ 50,000 กว่าบาท จบ 1 ซิงลม จบ ตัวเคสแบบ Tower 100 ก็จบนะครับ อันนี้เป็น Be Quiet Family อันนี้เป็น NZXT Family ฮะ ทั้งเคสทั้งชุดน้ำเป็น NZ หรือว่าอันนี้จะเป็น Lian Li Family ทั้งชุดน้ำทั้งเคสเป็น Lian Li ทั้งหมดครับ นี่คือ 5 เครื่องที่ผมเลือกเอามาไลฟ์สดให้ทุกคนดูแล้วกัน บางคนอาจจะบอกว่าพี่เปาแล้วเครื่อง2-3 หมื่นทำปกติไหมคำตอบคือทำปกติขอ inbox ไปนั่นเอง แล้วถ้าเครื่องไหนที่อยากให้พี่ไลฟ์บอกได้ จะพยายามทำให้แล้วกันนะครับ สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันกับคีลอสกับพี่อุ้ย DMT เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันในส่วนของ Logitech นั่นเองครับ เจอกันครับผมวันนี้บ๊ายบาย ขอตัวไปรามอินทราก่อน สวัสดีครับ